อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ
อันนี้ของตันซุย
เป็นของซันซุยนะครับ
รุ่น S Lambda 9นะ
ครับ
6,800 บาทนะวูฟเฟอร์6
6
นิ้วนะครับ นี่ Japan นะครับตัวนี้ได้70 วัตต์นะ
ครับ
70 วัตต์ที่6 โอห์ม แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็มีซ้ายมีขวานะ
อ๋อมี L มี R นะครับ L L R นะครับ
ครับ ครับนะแต่ตัวนี้ราคาไม่แพงเพราะว่าตัวนี้ไอ้พวกนี้มันย่นไปมันหดตัวนะ
อืม
ก็เลยว่าอาจจะหน้ากากครบนะ
ครับ
อันนี้อยู่ 6,800 นะครับ
ครับ
แล้วไมค์คู่หนึ่งนะฮะ อันนี้เป็น Denon แต่ Denon ตัวนี้ทำในอังกฤษนะ Made in England เลย
ครับ
นะตัวนี้นะ
เป็นนอนนะครับ
ครับดอก5 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ได้80 วัตต์ที่6 โอห์มนะครับราคาอยู่ 5,800
5,800นะครับตัวนี้นะ
ครับ แล้วอันนี้นะเป็น Infinity นะครับ Different One นะ Different One นะตัวนี้ทำใน USA นะ
ทำใน USA นะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้80 วัตต์ที่6 โอห์ม
ครับผม
นะราคาอยู่ 8,000 บาท เอ้ย 8,800 นะเอ้ย 8,000นะไม่8,000ราคาอยู่
8,000
8,000 นะ
ครับ
ราคาที่ติดตัวเรา 8,000 บาทนะ
ราคาอยู่ที่ 8,000 นะครับอันนี้
ครับอ่ะ เดี๋ยวผมก็รอนี่เดี๋ยวกลับข้างมาให้ดู
โอ้นี่สวยเนี่ย
อันนี้ <laughs> ใบวาย
อ๋อเป็นใบวายนะ
ใบวายนะอันนี้ของเยี่ยวเทียก นะดอก5 นิ้ว2 ดอกนะบุฟเฟอร์2 ดอกก็เต็งแหลม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็ทำในญี่ปุ่นเหมือนกันนะมีเจแปนนะครับ นะ
ราคา 6,200 ใช่ไหมเนี่ยตัวนี้
6,200 ครับ
6,200 นะครับ
แล้วต่อมาก็เยอะเทนหน่อย
ของเทนนอยนะ
เทนหน่อยนี่เป็นใบวายนะแต่ถ้ามีเครื่องธรรมดาก็จำเอาเขามีตัวจำให้เรียบร้อย
อ๋ อมีตัวจำให้เรียบร้อยนะครับ
นะ อันนี้คู่นี้อันนี้คู่นี้
ครับผม
นะโอเค
เทนนอยนะครับตัวนี้
นะครับตัวนี้ทำในไต้หวันนะเดี๋ยว
ของไต้หวันนะครับ
ข้อมูลผม เ
ตัวนี้ของเทนนอยทำในไต้หวันนะครับ
ดี๋ยว ครับไต้หวัน นะ ราคาอยู่ 6,200
6,200 นะครับตัวนี้
ครับนะ โอเค เล็กตัวหนึ่งนะ ไอ้นี่เป็นไมเทอรี่นะ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่า Light Mabel เนี่ย
อืม
แต่ไอ้นี่ไมเทอรี่อันนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
นะรุ่นเดียวกันนะแต่ว่าอันนี้เป็น M Cherry
M Cherry
นะ อันนี้ทำ UK นะฮะ
Make in Ukraine นะครับ
ตัวนี้ได้80วัตต์ที่6โอห์มนะครับ วูฟเฟอร์6นิ้ว
ครับ
ราคา 6,800
6,800ได้เฮียผมเก็บภาพหน่อย โอ้โห ที่ ตัวนี้
เอาตัวบนก็คือบอสนะฮะ
ครับ
ก็ตัวนี้ก็ปกติละนะ
ครับ
เรามาดูตัว Mission ดีกว่า
Mission นะครับตัวนี้
นะ
Mission
เดี๋ยวลอง ต้องเดี๋ยวนะ ตัวนี้จะต้องมาถ่ายข้างหลังด้วยนะ
ครับเดี๋ยวดูข้างหลัง อันนี้เป็น Mission นะครับ
เป็นใบวายนะครับ
เป็นใบวายนะครับ
นะ ได้75วัตต์ที่6โอห์มนะครับ
นะครับ
ราคาคู่ละ 8,800 ครับ
ครับผม 8,800นะครับ
อันนี้ทำในอังกฤษนะ Made in England นะ
Make in England นะครับตัวนี้นะครับ
โอเคแล้วก็
โอเคครับ
เดี๋ยว
อันนี้ก็ครบอย่างเนี้ย
ครับ ลองไอ้พวกนี้หน้ากากผมไม่ครบเลยนะผมมีหน้ากากมา
หน้ากากมีครบเลยนะ
นะ Mission
Mission นะครับ
นะ สภาพสวยเลย
สภาพสวยเลยครับ
ใหม่กิ๊บเลยนะ เพราะบางตัวนี่ผมได้จากตัวโชว์เข้ามา ตัวโชว์เวลาเขาทิ้งอ่ะ
อ๋อครับ
ผมก็เลยไปซื้อมา
ครับผม
จากมาเลย
อันนี้ของ Mission นะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมเฮีย
ครับ
นะครับเดี๋ยวส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันคือจริงๆแล้วลำโพงร้านเฮียเขาเยอะ
ครับ นะ
มีทั้งลำโพง ตั้งโต๊ะแนวญี่ปุ่นนะครับเยอะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ของยุโรปนะครับของญี่ปุ่นก็เยอะนะ ของเฮียก็แวะมารับชมได้นะครับที่ บ้านหม้อพลาซ่า2นะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรนะเฮียนะเบอร์อะไรนะเฮีย บอกอีกทีหนึ่ง
081
081
828 8028
ครับผมนะเบอร์โทร
ครับทั้งเบอร์โทรตับทั้งเบอร์ไลน์ตัวเดียวกันเดียวกัน
เบอร์เดียวกันนะ
ครับ
ครับผมโอเคครับเฮียขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปถ่ายทำไอ้ทั่วไปของนี้
อ๋อได้
ตัวนี้มันยังไม่หมดอ่ะ
ตรงไหน มันเยอะนะ นะ นี่ไงทั่วไปเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวลองถ่ายเพราะ
เนี่ย ไม่ใช่น้อยๆนะ วิกเตอร์นะครับ
พวกไพโอเนียนะ
ไพโอเนียนะครับ
เคนวูด
เคนวูด
นะแถวนี้เป็นพวกเคนวูด
ตัวนี้แถวนี้เคนวูดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผมดูนะครับนี่ ลำโพงเฮีย
แถวนี้ก็จะเป็นพวกไพโอเนีย
ไพโอเนียนะครับก็คือ ลำโพงญี่ปุ่นนะครับยุโรปนะครับไม่ใช่เฉพาะยุโรปญี่ปุ่นนะเยอะ
ครับ แล้วก็มี sub มี sub ไอ JBL มาตัวหนึ่ง เป็นพลาสติกนะ
อ๋อ sub JBL นะครับเป็นพลาสติกนะ
เป็น passive อะคือไม่มี amp ในตัวไง
อ๋ อเป็น ไม่มี amp ไม่มี
พาร์ทไม่มี amp ตัวเรียก
amp ในตัวนะครับ
passive แล้วก็มีพวก center พวกนี้
center ของไพโอเนียนะครับ
ครับยามาฮ่า
ของยามาฮ่า
ตัวนี้ดอก8 นิ้วนะมันออกหลังนะ
อ๋ออันนี้8 นิ้วอ๋อนี่มีอยู่ด้านหลังนี่ไง
เห็นไหม ชุดนี้เป็น input ชุดนี้ output
อ๋อ input output แยกเลย
ครับ
โอ้ได้ความรู้เลยเมื่อคุยกับเฮียนี่รู้เลยนะ อันนี้โบสนะครับ
ครับแต่ว่าไอ้พวกนี้ผมยังไม่มีรายละเอียดให้นะเอาไว้เดี๋ยวต้องทำอีกช็อตหนึ่งนะจะได้มีรายละเอียดมากกว่านี้
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายช็อตหนึ่งนะ ฮะอันนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้พวก วิกเตอร์นะฮะ
ครับ
โดมโลหะหมดเลย นะ
ราคาก็ไม่แพงนะเฮีย
สวยๆ
4,000 ก็มี
ครับ
บางตัวนะ
ตัวนี้7,000 กว่าบาท7,800
ครับ
นะตัวสวยๆนั่นเลยนะ
4,000 นะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวขอให้เด็กกินดีกว่านะเพราะว่าบางทีเรายังไม่พร้อมเพราะว่ามันมาเยอะเกินไป
มันมาเยอะเกินไปแต่เฮียยังไม่ได้ทำรายละเอียดข้อมูลนะ
ครับ ครับ
ครับนะก็สนใจก็แวะเวียนมาชมได้นี่สวยๆนั่นเลย ของเดนนอน เดี๋ยวเฮียผมถ่ายให้ดูเขาดูเยอะๆหน่อย
ครับ
ของเฮียน่าจะลงหลายคลิปมากเลยนะเฮีย
ครับ
แต่ผมก็ทยอยลงคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนนะเนี่ยฝั่งนี้ด้วย
มา ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เคนวูดนะ
เคนบูดอันนี้3 ทางนะครับ
สามทางนะครับผม
นะแล้วตัวหลังสามารถปรับเสียงกลางได้นะฮะ
ครับ
เอาเนียมกันอันนี้ก็3 ทาง 1 2 3
ไอ้ตรงนี้สามทางนะครับ อันนี้ของเดนนอนนะครับ นี่ก็เป็นใบวายนะครับ
ครับไปวายเยอะเลยตอนนี้
ใบวายเยอะ <laughs> ใบวายเยอะมากนะครับนะ ก็เป็นการ ทำ
ใบวายตัวนี้3 ทางนะ
สาม